วันแม่แห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก นี้ คลาคล่ำไปด้วยพี่น้องประชาชนอันประกอบด้วยคุณแม่ ข้าราชการและบุคลากรทางการเชิญชมวิดีทัศน์เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิม
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระอัครชายา ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช สำหรับพระนามสิริกิติ์มีความหมายว่า ผู้เป็นศรีแห่งกิติยากรที่ ห้า พฤศจิกายน เป็นระยะเวลา สิบห้า วัน
ดิน ปิ่นฉัตรชาติ รวมใจราชบังคม บรมศรี ชนมองครองความทุกข์ ทะทะเสด็จทุกพระไทยท่าน มิหวั่นไหว
พระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม
จวบครบแบบ
ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวศิริยาเดชะคำภู ผู้อำนวยการโรงเรียนห้วยทรายประชาสรรค์ พร้อมด้วยคณะครูบุคลากรทางการศึกษาผล ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท พรชัยมงคลด้วยความจงรักภักดี ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตน
จากนักเรียนทีมนาฏศิลป์ของโรงเรียน เพื่อ
แม่เปรียบประดุจดาวที่คอยส่งแสงเจิดจ้าคอยนำพาลูกน้อยที่สูงส่งในใจหนู วันนี้เป็นวันที่ผู้หญิงคนหนึ่ง มีใครรู้บ้างผู้หญิงคนที่หนูเรียกว่าแม่จะต้องเจ็บปวดแค่ไหน วันที่หนูเกิดเป็นวันที่แม่เจ็บ
รู้สึกดีใจมากนะคะ ที่ได้มาเป็นแม่ดีเด่นให้กับ ลูกชายค่ะ อะไรมากนะคะ คืออยากต้องการให้เด็กทุกคนน่ะรักคุณพ่อรักคุณแม่ เป็นเด็กดี อย่าดื้ออย่าเกเร และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เบาๆหน่อยค่ะ โทรศัพท์อะเรื่องเรื่องเกมอะค่ะ
ไม่อ่อนนะครับ
ก่อนนะคะขอบคุณคุณแม่ทุกๆท่านเลยนะคะที่เป็นคุณแม่ดีเด่นนะคะเป็นเรารำลึกถึงพระคุณของพระบรมราชินี นะคะของในรัชกาลที่เก้านะคะ
แม่พัชรีก่ำทองครับ คุณแม่ของเด็กหญิงพัชรกันก่ำทอง ลำดับที่สี่สิรินภาพิมพ์สวัสดิ์